สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องสาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะ วันนี้จะพามายืนงงในดงสมุนไพรอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่คือแถวบ้านสาวดอยเขาเรียกว่าต้นว่านใบข้าวนะคะ ตัวเนี้ยทางบ้านสาวดอยเขาจะใช้ดับพิษไข้นะคะ ตัวเนี้ยก็ถอนเอามาทั้งต้นทั้งราก แล้วก็เอามาทุบๆๆแล้วก็แช่น้ำนะคะ แช่น้ำแต่ว่าจะผสมกับอีกหลายตัวหรือว่าตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ แต่คนเฒ่าคนแก่ที่เขาใช้กันตามวิถีชาวบ้านชาวป่าชาวดอย แล้วก็เขาใช้กันแบบ บ้านๆนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาเอามาใช้กับลูกกับหลานเมื่อก่อนนะคะ ก็คือจะถอนเอาทั้งต้นทั้งรากของมัน อันนี้เลย แล้วทีนี้ก็มาทุบๆๆถ้าใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเขาจะใช้ผสมกับข้าวสารอีกหนึ่งหยุบมือ ก็แล้วแต่ปริมาณที่จะใช้ด้วยนะคะ แล้วเขาจะทุบๆแล้วเขาจะเอามาแช่ในน้ำแล้วก็เอาน้ำนั้นน่ะมาให้เด็กอาบหรือว่าเอามาลูบหน้าลูบตัวเอาไว้ใช้ดับพิษไข้ แต่ก็ถ้าเอามาผสมกับสมุนไพรใบหูเสือ แล้วก็ใบกะเพราดำ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวสาวดอยนึกชื่อไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้ยังหาถ่ายไม่ได้ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วมันจะช่วยดับพิษไข้ได้ไวมาก เพราะว่าเวลาเด็กตัวร้อนเมื่อก่อนสมัยก่อนชาวป่าชาวดอยเขาก็ <coughs> มันห่างไกลโรงพยาบาลน่ะเนาะ เพราะว่าบ้านเราเมื่อก่อนเนี้ยไปโรงพยาบาลแต่ละทีถ้าไม่มีรถไม่มีอะไรมันก็ไปยากยากมากจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เจริญรุ่งเรืองแล้วมันก็โอเคหน่อย แต่ถามว่าสมุนไพรแบบนี้เขายังใช้กันอยู่ไหมกับเด็กก็ยังใช้อยู่ค่ะ ยังใช้อยู่ใช้บางทีก็จะใช้คู่ไปกับยาของโรงพยาบาล ปกติแล้วทุกวันนี้เป็นธรรมดาที่ว่าทั้งเขาทั้งเราเวลา <coughs> เด็กหรือว่าผู้ใหญ่เจ็บป่วยก็ต้องไปหาหมอโรงพยาบาลก่อน แต่ถามว่าไปหาหมอโรงพยาบาลแล้วเขาลืมสมุนไพรพวกนี้เลยไหมสำหรับบ้านสาวดอยไม่นะคะสำหรับทางบ้านของสาวดอยนั้น สมุนไพรเขาก็จะยังคงใช้อยู่ แล้วก็จะใช้ควบคู่กับยาของหมอ อย่างเวลาเด็กเป็นไข้ตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ย ไปเอายาที่โรงพยาบาลได้มาใช่ไหม ยาลดไข้ ยาแก้ปวด ยาอะไรก็แล้วแต่ที่หมอให้มา แต่ก็ยังเอามา ใช้คู่กับยาพวกนี้แล้วก็จะมีใบหูเสือเหมือนที่บอกเอ้ยไม่ใช่หูเสือใบสาบเสือโอ้ยพูดผิดอีกละขอโทษนะคะใบหูเสือมันจะมีสองแบบแถวบ้านสาวดอยนะแบบมีขน แล้วก็แบบไม่มีขน อันนั้นใบจะกว้างกว่านี้ก็เอามาใช้ด้วยกัน3ตัว4ตัวกับกะเพราดำเอามาขยำขยำแล้วก็แช่ในกะละมังหรืออะไรก็ได้ แล้วก็เอามาลูบเอามาลูบหรือมาให้เด็กอาบทำแบบนั้นทำบ่อยๆวันละหลายๆรอบ ใช้คู่กับยาของหมอไปด้วยอันนี้เป็น วิธีของบ้านสาวดอยนะคะวิธีของชาวป่าชาวดอยที่เขาจะใช้กับลูกกับหลาน นี่อันนี้วันนี้มาเก็บภาพให้ตรงบ้านของน้า อันนี้เป็นโอ้มะเขืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมะแว้งหรือเปล่ามะแว้งหรือมะเขือมันยังไม่เห็นลูกก็เลยยังบอกไม่ถูกเนาะ
จ่ายก็โบ
มาละผู้เฒ่าผู้แก่มนุ ไอ้นอนทำอะไร
แค่ใช้ผู้
แต่แค่ใจผู้ อ๋อตกลง
โอ้มาแคว
มะแหวง ตกลงว่าเป็นมะแหวงอ่ะถามพอดีตามมาพอดี มาวันนี้จะพามายืนงงในดงสมุนไพรอันนี้บ้านนะมีอีกหลายตัวเดี๋ยววันนี้เอาหลักๆของต้นใบข้าวนี่ไปก่อน เขาเรียกว่าว่านใบข้าวเนาะ เนี่ยมีเยอะอันนี้กะเพราขาวเนาะ โอ้ดงสมุนไพรอันนี้ตัวไหนเดี๋ยววันตัวไหนเป็นอะไรกระชายเอ่ย เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมา หาสรรพคุณของตัวนี้กันสำหรับคลิปนี้สาวดอยสตอรี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกการติดตาม แล้วก็ทุกเม้นท์ที่เข้ามาเม้นท์เป็นกำลังใจให้ช่องสาวดอยสตอรี่นะคะแล้วสาวดอยจะสรรหา สิ่งดีๆวิถีบ้านๆของชาวป่าชาวดอยลงคลิปให้ได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆนะคะแต่จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปจะเป็นงานอะไรก็คือ จะไม่จะเจาะจงเฉพาะว่าเป็นของสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่อะไรที่เป็นวิถีชาวดอยวิถีบ้านๆ ทั้งเป็นของเก่าของใหม่สาวดอยจะสรรหามาลงให้เรื่อยๆนะคะ แล้ว อย่าลืมไปกดติดตามดูข่าวสาร บ้านกกอกแล้วก็ไปติดตามช่องคิเมียงชาแนลเป็นเรื่องเป็นเล่ายอดสง่าแฟมิลี่และไปตามข่าวสารดูช่อง วิเคราะห์ข่าวที่ช่องสามณีชาแนลชัยชัยแฟมิลี่ด้วยนะคะและฝากไปถึง ช่องเล็กช่องน้อยช่วยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันทุกวันนี้ด้วยนะคะรวมมาถึงสาวดอยด้วยนะคะ
โยโยเยเกโย
ขอบคุณค่ะ เอาโอด้วยพนอไปอีนอบุเกท่ากันหนังคลิปแล้วก็
เยเกเราก็พอก็พอเจ๊ ไปตะเก้าเนาะอันชักเยเนาะอันก็จะละอันเยเกเป็นมาละ。